สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสรรพคุณของ ต้นลูกใต้ใบหรือว่า ภาษาอีสานเอิ้นว่าหมากใต้ใบเนาะครับ ลำต้นเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ครับ หมากก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับหมากอยู่ใต้ใบนี่แนวแนวนี้เนาะครับนี่ นะครับ ก็สมชื่อหมากใต้ใบล่ะครับ ครับหมากที่อยู่ใต้ใบใบสิเป็นจั่งซี้เนาะครับ ครับมาเว้าถึงสรรพคุณกันเลยเนาะครับ พี่น้อง ใช้ต้นแบบนี้เนาะครับ ไปต้มกิน แก้ไข้ทุกชนิดเด้อครับบ่ว่าสิเป็นไข้หวัด ไข้หวัดนก เนาะครับ แก้ไข้ปลายฝนต้นหนาวก็ได้ นะครับ ให้ หมากใต้ใบนี่แหละครับ พี่น้อง บ้านผมก็เจ้ากะ รู้จักกันดีอยู่ นะครับ พี่น้อง แก้ดีซ่าน เด้อครับ แก้ดีซ่านก็ได้ เอาต้นไปต้มกินก็ได้ บำรุงตับเนาะครับ บำรุงตับ หรือว่าจะเด็ดงามันจั่งซี้ ไปตากแห้งต้มกินเป็นชาก็ได้เด้อครับ พี่น้อง ต้มกินเป็นน้ำชาก็ได้ นะ แต่ว่าบางพื้นที่เขาเจ้าก็ใช้เฮ็ดแบบนั้นเนาะครับ นี่ครับสรรพคุณเนี่ยเนี่ยก็คือว่าแก้ไข้ครับพี่น้อง แก้ไข้ดับพิษไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำเนาะครับ หมากใต้ใบนี่ครับเบิดต้นไปต้มกินแก้ร้อนในกระหายน้ำเนาะครับ สรรพคุณก็หลายอยู่ ครับพี่น้อง หมากใต้ใบ ความรู้นี่ผมได้มาจาก คุณตาหนูแก้วบุญสุภาพอยู่บ้านกี่ค่ำเนาะครับเพิ่นเป็นหมอยา เนาะครับเฮียนเพิ่นอยู่ซอยสามครับ ไปถามหาเอาโลดครับถ้าอยากได้สมุนไพรตัวใดก็ไปถามหาเอาโลดเนาะครับเฮียนเพิ่นอยู่ซอยสาม นะครับหลัง หลังนั่นแหละครับ หลังมีสมุนไพรที่ปลูกสมุนไพรไว้หน้าบ้านนะครับ ถ้าบ่แน่ใจก็ต้องไปถามคนแถวนั้นเบิ่งเอาครับ ว่าเฮียนตาแก้วอยู่ไสเนาะครับ นะครับ สนใจสั่งซื้อสมุนไพรได้นำเพิ่นเนาะครับ เพิ่นขายชุดละยี่สิบบาทครับ ตอนผมไปตอนนั้น ครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่างๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับ